เนี่ยฮะ พอถอดออกมาโอ้โหเลยครับ ไฟโชว์ครับ วิ่งไม่ออก อันนี้ก็ เปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับช่วงบ่ายวันนี้พบกับผมช่างบิ๊กอีกเหมือนเดิมคนเดิมคนโก้ Let's go มาดูครับวันนี้มิตซูไททัน อันนี้ น็อตล้อขาดครับ ก็เดี๋ยวช่างหนอมกำลัง ทำการเปลี่ยนน็อตล้อ ขาดทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ถ้ากันต่อแป๊บคันกระดอกกระดีอ่ะ นี่ฮะ พามาชม มิตซูไททัน อาการเบื้องต้นแจ้งมารถอืดวิ่งไม่ออกควัน แล้วก็ไฟโชว์เพราะอะไร ไฟโชว์แมปเปลี่ยนแมปแล้วก็ไม่หาย นี่ฮะมาดูกันฮะ มีเสียงวีดวีดอยู่หน้าห้องเครื่องครับเวลาขับ ดูฮะอินเตอร์แตกครับผม เอาเดี๋ยวไฟฉายออกก่อนมืด นี่ฮะ แตกเยอะไม่เยอะดูครับ โซโวเลยครับคุณอ่ะ โอ้ลมสีแรงได้อย่างไรครับคุณอ่ะ ดูฮะ นี่ฮะ เปลี่ยนทุกอย่างมาแล้วครับลูกค้าไปซ่อมมาบอก กล่องพัง ไฟโชว์กล่องพังมันโบโซ่ไปทางได้ครับบังดูคุณพออินเตอร์โซโวคักแบบนี้ แตกสองฝั่งด้วยฮะ นี่ฮะข้างบนก็ร้าวครับนี่ร้าวตรงขาเลย นี่ฮะ ก็ มิตซูไททันสรุปครับอินเตอร์แตกครับผมไม่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับช่างอย่าไปหาตูครับ บอกลูกค้าเปลี่ยนฮอตกล้องขั้นนี้ เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวมาชมกันต่ออีกรอบนึงครับผม อะไรมาแล้วครับ อันนี้ก็ได้ประกอบเข้าไปแล้วของใหม่ครับ นี่ครับของใหม่กิ๊กๆครับ มันมีคานหน้าบังครับเนี่ยตรงเนี้ย มาดูครับว่าอินเตอร์จะเละขนาดไหน นี่ฮะดูครับ ดูรูครับ โอ้โห รูเบลเลอร์เบล่าครับแล้วไอ้รูตรงเนี้ย คานหน้าตรงเนี้ยมันบังไว้มันมองไม่เห็น เนี่ยฮะ พอถอดออกมาโอ้โหเลยครับ ไฟโชว์ครับ วิ่งไม่ออก อันนี้ก็ เปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยครับ กำลังประกอบเตรียมตัวส่ง จบนะครับมิตซูไททัน อินเตอร์รั่วครับกล่องไม่พังครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ